นึกถึงวันวาน พบกันวันลอยกระทง
อืม
จำแม่นเลย
<laughs>
วันลอยกระทงขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบสองน้ำเต็มตลิ่ง
อืม
แต่ไม่ล้นตลิ่งเหมือน
<laughs>
เดือนนี้ยุคนี้นะ
ครับ
อันเพ็ญ บนท้องฟ้ากำลังสว่างด้วยแสงจันทร์ บนพื้นมนุษย์ ก็ดวงใจสว่างไสว
อืม
สองเราพบกันในคืนวันเพ็ญ
<chuckles>
ปีศูนย์เก้า นับมาถึงวันนี้ก็สี่สิบปี
ครับ
สี่สิบปี เศษแค่เดือนหนึ่งมั้ง
ครับ
เผลอไปเดียวเดียวแหละ ชวนกันมาสร้างบารมี นึกถึงท่านละโอ้โห
<chuckles>
กว่าจะมาถึงณวันนี้ได้นี่ สนุกสนานบุญบันเทิง
ครับ
เรื่องราวท่านชวนติดตามทุกๆเรื่องเลย เจอกันหนุ่มรอบแรกกัน อือหือ สวมลายสก๊อต
<chuckles>
ตาหมากลุก กางเกงของท่านมีชื่อนะ
ครับ <chuckles>
มีอยู่สองตัว กางเกง ยีนสีคล้ำๆหน่อย นี่ภาพยังติดตาเลย ตัวหนึ่งชื่อเตียวหุย อีกตัวหนึ่งชื่อกวนอู
โอ้
โอ้โหกางเกงยีนถ้ามีชื่อเลย
<laughs>
นี่นะ
ครับ
นี่ถ้า ไม่อยากจะเปิดเผยแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้โห สนุกสนานบุญบันเทิง
ครับ
อืม พบกันตั้งแต่วันนั้นก็ ชวนกันเลย
อืม
โอ้ย ก็จะชวนท่านมาพบยายได้นี่ อืดขึ้นคอเลย องค์นี้ไม่ธรรมดาแล้วนี่
ครับ
ท่านเคารพในธรรมนะ
ครับ
ปกตินี่หลวงพ่อเนี่ยเป็นรุ่นน้องท่านหลายปี
อืม
ตอนที่เรียนอยู่เด็กกัน ท่านเป็นซีเนียร์ เออพอเจอกันคุยกันถูกคอ พอพอไปตอบปัญหาถูกใจท่าน
<chuckles>
เพราะท่านไม่เคยคิดเลยว่าเอ๊ะ เด็กหนุ่มจะมีศีลห้า
ครับ
จะถือศีลห้าอย่างที่เล่าให้ฟัง เมื่อคืนเนี่ย เราต่ออีกนิดหนึ่ง
ครับ
ท่านชวนมาอยู่ด้วยเลยนะ
เออ
เรากำลังอยู่สุขสบาย
<laughs>
ใจอ่อนเนี่ย
<laughs>
ตามท่านไป
คือเหรอ
ทำไมใจอ่อนกับท่านจังเลย ท่านอยู่ในคอกวัว
<laughs>
เราอยู่ที่หอกำลังสบายสบาย
ครับ
<laughs> อ่ะไปอยู่ก็ไปอยู่ ก็ยังสงสัยตัวเองกันทำไมใจอ่อนกันท่าน
ครับ
ไปห้อง โน่นอยู่ในคอกวัวคิดดูแล้ว <laughs> แต่เดิมอยู่กับหมู่มนุษย์
<laughs>
แล้วท่านให้นะ ให้รุ่นน้องเนี่ยนอนบนเตียงท่านน่ะ
อ๋อ
ให้ท่านไปนอนกับพื้นน่ะ
โอ้
ซึ่งผิดปกติ ของ มหาลัยที่ดังที่สุดในโลก
ครับ อืม
เพราะว่า seniority แรงทีเดียวแหละ
ครับ
รุ่นพี่ต้องบนรุ่นน้องต้องข้างล่างแต่ไม่
อืม
ให้รุ่นน้องมานอนบนเตียงแต่ท่านนอนกับพื้นข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ อย่านึกว่านอนสบายนะ
<laughs>
อืม คือท่านเป็นบัณฑิตตั้งแต่ตั้งนั้น
ครับ
คือ ถ้าจะถามธรรมะ
อืม
จะต้องให้ผู้ตอบอยู่สูงกว่า
อ๋อ
เรานึกภาพออกไหมจ๊ะ
ครับ
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าท่านจะจะถามอะไรหรอก ก็นึกว่าท่านใจดีจัง ให้ไปนอนบนเตียงท่านแล้วท่านนอนกับพื้น
ครับ
<laughs> โอ้โหกว่าจะได้นอนแต่ละคืนนี่ ตีหนึ่งตีสอง สรรหาคำถามอะไรมากูไม่รู้
<laughs>
ถามกูอยู่นะโอ้โหถาม นอนคุยกันไหม
ครับ
ดูเหมือนฟังเพลินๆแต่ละคำถามนี่ พร้อมที่จะไล่ลงจากเตียง
<laughs>
ก็ก็ยังแปลกใจว่าเออก็ตอบคำถามได้ไปได้ยังไงก็ไม่ทราบ
ครับ อืม
ก็ตอบไปเรื่อยๆตั้งแต่มุ้งลวดประตูมุ้งลวดยังดีอยู่นี่นะ
เออ
จนกระทั่ง ตอนหลังมีวิธีเปิดมุ้งลวดนะ ทะลวงให้มันทะลุเข้าไปเพื่อมือล้วงไปเปิดก่อน
<laughs>
อือหือ
อืม
ตอบคำถาม คือท่านอยากจะไปหาคุณยายอาจารย์ของเรามากเลย
ครับ
ก็ ล่ำ ล่ำร้องอยู่เรื่อยๆเมื่อไหร่จะให้พาพี่ไปพบ
อืม อืม
คุณยายสักที ก็ฟังคำถามท่านก็ดูโง่เฮงนั่นแล้ว ลองยังมีกวนอูเตียวหุยอยู่ เดี๋ยวต้อง ปฐมนิเทศทุติยตติยะให้มันครบ สหัสนิเทศ
ก็เรา
ให้พบครบสักพันครั้งก่อน
โอ้โห
ค่อยพาไป หรือพาไปอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนคุณยายไล่ออกจากบ้าน
ก็เรา
โนโน ก็ในที่สุดนี่ เห็นท่านมีความพร้อม เพราะท่านขว้างตำรับตำราของอาจารย์วิทยาธรขว้างลงไปในสระหน้า หน้าที่พักมันมีสระเล็กๆขว้างตำราทิ้งเลย
อ๋อ อืม ครับ โอ้
เพราะว่ากลับมาจาก ยายที่วัดปากน้ำที่ไร เห็นท่านนั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิเห็นท่าน เอ๊ะท่านทำอะไรของท่านอย่างนี้
อืม
โหสิ จะได้มีวิบากกรรมมันเนอะ อืม ก็
อืม
เอ๊ะมันแปลกนะ
ครับ
ท่านก็อยู่ของท่านอยู่คนเดียวมันมีสองห้อง
อืม
ก็ วันนั้นไปแปลกมาก ไอ้ตรงช่องลมช่องลมนี่มันสูงนะ
ครับ
จากพื้นดินก็ สามเมตรกว่าสี่เมตร
อืม
แปลว่า มันก็สูงมาสมควรแหละ
ครับ
ชั้นเดียวจะยกพื้นสูง ข้างหน้าเป็นสระน้ำ เอ๊ะทำไมเสียงคนเคาะไอ้ตรงช่องลม
อ๋อ
รอบเลย
โอ้
รอบอาคาร แปลว่าคนที่จะเคาะอย่างนี้ได้ต้องสูงอย่างน้อยสัก สี่เมตร
โอ
ห้รือสามเมตรขึ้น
อืม
แล้วต้องวิ่งเร็ว
อืม
เคาะเคาะเคาะแล้วต้องเดินบนน้ำได้ด้วยเพราะข้างหน้ามันติดน้ำนี่
เออ
วิ่ง ก็สงสัย
อืม
ถามท่านดู ว่าเอ๊ะเพิ่งได้เพิ่งมีเสียงอันนี้เลย
ครับ
บอกอ๋อได้ยินเป็นปกติ
เออ
ได้ยินเป็นปกติเลย นั่นก่อนก่อนจะขว้างตำรับตำราอะไรของท่านทิ้งไป
ครับ
ท่านขว้างทิ้งลงไปในสระแม่น้ำเลย
โอ้
ทีนี้อาจารย์เจ้าของตำราเนี่ยเขาถือ
อืม
เขาถือนี่ เจ้าของวิชานะ เขาก็เลย ใช้ ภาษาท่านนะ
ครับ
บอกว่าส้นนี่ มันใหญ่กว่าหน้าอก
เออ
แล้วก็มาสัมผัสที่หน้าอกท่าน
เออ
แล้วก็นวดคลึง
โอ้โห
ท่านบอกถ้าเป็นคนอื่นก็จะกระอัก เลือดออกมาแล้ว
ครับ
แต่ท่านมีบุญเก่าหล่อเลี้ยงรักษา
อืม
ก็ท่าน เป็นเป็นหมัดมวย
ครับ
ก็จะเป็นแชมป์ดาบห้ามหาลัยเนอะ
นี่
นี่เป็นธรรมดานะ เวลาเดินทิ้งแหมสอนรุ่นน้องนี่ ย่างสามขุมขุมหนึ่ง ขุมสอง ขุมสามเดินยากสามขุม
ครับ
สอนเลข ยันเห็นอาจารย์ลอย ออกไปเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นท่านก็เลิกทุกอย่าง จึงได้เลิกพาไปพบคุณยายอาจารย์
อ๋อ
อ่า ขนาดนั้นเรานึกว่าเรา จะเรียบร้อยแล้วนะ โน่นนี่จะขอไปปล่อยประหลอดเข้าคุณยาย
โอ้โห โอ้
คุณยายบอกโน่นไปลองกับคุณคนนั้นไงก็ชี้มานี่
อ๋อ
โอ้โห แต่ในที่สุดท่านเลิกได้แล้วก็ ตั้งใจ ปฏิบัติธรรมะ รักการสร้างบารมีมาก จนกระทั่งตัดตอนมาตอนที่ หลวงพ่อบวช
ครับ
ก็บวชองค์แรกองค์เดียว ผู้ที่จะหาเงินสร้างวัดก็ จะมีอยู่ไม่กี่ท่าน ในยุคนั้น ก็มีท่านเนี่ยแหละเป็นผู้นำทีม
ครับ
ท่าน ขายของเนี่ย เป็นเซลล์แมวเดินตลาดทั่วประเทศ
ครับ
ก็จะมีไอ้กระป๋องพลาสติก ไว้ที่ยายแล้วก็ ถึงเวลาเดือนหนึ่งก็ไปเก็บเงิน เพื่อเตรียมสร้างวัด
ครับ
ซึ่งยังไม่มีที่ดินอย่างที่เล่าให้ฟัง เมื่อคืนเนี้ย
ครับ
ที่ตั้งผังอะไรต่างๆนั่นนะ แต่เมื่อคืนนี้ก็ฟังกันแล้วใช่ไหมจ๊ะจะได้ตัดตอนไปเลย เกี่ยวกับเรื่องได้ที่ดินมาที่ยายหาที่ในที่และถูกพาไปสิบเก้าไร่ ที่ปทุมธานีเหมือนกันคนเราฟังกัน ตายายท่านบอกว่ามีในผังพระท่านเหนื่อยมากพาท่านเดินลัดทุ่ง อายุตั้งหกสิบกว่าขนาดนั้น อืมถ้าไม่ได้พูดเราสู้เว้ยเหนื่อยเว้ย มันมีในผังเลยบอกไม่มีในผัง เออแล้วมันน่ามหัศจรรย์นะ
ครับ
คือมันนึกย้อนตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เวลาผ่านไปเรามันนึกย้อนหลัง อืมคุณยายเรานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
เพราะท่านจะถามง่ายๆว่าหลวงพ่อบวชวันแล้ววันรุ่งขึ้นก็คิดสร้างวัด เราก็จะมีพระอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ดรูปแค่นั้นเองเพราะนั้นกุฏิในวัดเราจะเห็นว่า
ครับ
ตั้งห่างๆกัน
ครับ
คิดว่ามีแค่นั้นก็พอแล้วไม่ไม่เอามากก็จะแล้วมานั่งหลับตา ก็ไม่ได้คิดการ ทำงานอะไรขนาดนี้เนี่ยคิดว่าบวชแล้วก็จะมานั่งหลับตากันนั้น แล้วก็ คุณยายเป็นหลักเป็นประธาน ใครมานั่งธรรมะคนหนึ่งก็สอนสองคนก็สอน ก็คิดอยู่แค่นั้น ที่มหัศจรรย์คือคุณยายถามสั้นๆเรียบๆว่าท่านต้องการที่แบบไหน บอกต้องการสักสองร้อยไร่ติดน้ำไปมาสะดวกและฟรี
อืม
อ่า
โอ้โห
คือมันไม่มีเงินซื้อ
ครับ
และฟรีและฟรี
ครับ
เออ แล้วก็ก็ไม่เห็นยายท่านทำอะไรก็นั่งเยื้องๆกันอย่างเงี้ย
ครับ
ประตูอยู่ตรงนี้ยายอย่างเงี้ยห่างกันสองเมตร ที่นั่งที่นอนที่สอนธรรมะที่เดียวกัน
ครับ
ของยายแต่จะสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ ก็ พอถึง วันที่ยี่สิบหกตุลา หลวงพ่อบวชยี่สิบเจ็ดสิงหา
ครับ
สิงหากันยาตุลา ก็ตีไปสองเดือน
ครับ
ก็มีป้าวินนี่แหละ แล้วก็หลวงพ่อตาแล้วก็ทีมงานอีกคนสองคนสองคน ก็ไปหาคุณหญิงประหยัดแพทย์พงศาวิสุทธาธิบดี ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นวันคล้ายวันเกิด เออ ไปถึง การเข้าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ง่ายเลย
ครับ
แต่ป้าวินเนี่ยเปิดประตู เพราะว่ามีความคุ้นเคยกับอาจารย์วรณีสุนทรเวช
ครับ
แล้วก็ไปคุยกัน จนกระทั่งถึงจุดที่ไปขอซื้อที่ท่าน แต่ว่ากะว่าจะผ่อนส่งนะ
ครับ
เพราะเราก็ไม่มีเงิน
ครับ
พอบอกว่าไปขอซื้อท่าน ท่านบอกท่านมีที่นี่แต่ไม่เคยมาในกองนาเป็นคนเก็บเงินให้ ไปให้ท่านแต่ก็ไม่เคยมา ไปขอซื้อท่าน ท่านถามไปทำอะไร จะไปสร้างวัด ท่านบอกไม่ขาย
อืม
ไม่ขายก็ ก็นิ่งๆสักพักนึงท่านก็บอก แต่จะถวาย
โอ้สาธุ
จะถวายที่ทั้งผืนสองร้อยไร่ ให้สร้างวัด เออสองร้อยไร่จริงๆเลยไอ้ที่มันอัศจรรย์อย่างนี้
ครับ
สองร้อยไร่เนี่ยนายกองนาชี้ไปที่กลางคลองสาม บอกรวมอีกสี่ไร่
อืม
เพราะนั้นถูกตัดไปทั้งแถบจะโดนถูกตัดหมด
ครับ
สี่ไร่ก็เลยเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่
อืม
เออแล้วเป็นที่ติดน้ำด้วย
ครับ
ไปมาสะดวก
อืม
ได้ฟรี
เออ
ตามที่ คือยายท่านหาที่ในที่อย่างนี้
เออ
นี่นี่มันมันน่า อัศจรรย์ตอนนี้แต่ตอนนั้นเฉยๆ
ครับ
ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าการเวลาผ่านไปนึกอืมมันไม่ง่ายเลย ได้ตามสเปคไม่ใช่สิบเก้าไร่เดิน เลยเว้ยเหนื่อยเว้ย แล้วก็ ให้ท่านลาออกจากงาน
ครับ
ท่านก็ลาออกจากงานพระยายบอกเดี๋ยวยาย จะหาเงินสร้างวัดเองเนี่ย
อืม
ก็มีคนเอาผลไม้ใส่ถุงกระดาษสีน้ำตาลมาถวายท่าน ถวายคุณยาย ที่บ้านสมประสิทธิ์วัดปากน้ำ ท่านก็ เทไอ้ ผลไม้ออกเสร็จเรียบร้อยทำถุงไว้สะอาด ท่านบอกถุงสีน้ำตาลเนี่ยจะ ใส่เงินสร้างวัด ก็ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเห็นว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นจริงทุกครั้งก็เลย ตอนหลังคุ้นน่ะ
ครับ
ถ้าถ้าคุ้นท่านพูดอะไรก็ที่เราก็ต้องฟังกันหมดแล้วเพราะมันจริงทุกเรื่องเลยที่ท่านพูด
ครับ
แล้วก็ หลวงพ่อตาเนี่ยท่านก็ยังไม่ได้บวชก็มา คุมการขุดดินสร้างวัด ตั้งแต่ก้อนแรกก็ท่านขุดคันครัวอะไรต่างๆ จะปลูกบ้านหลัง เล็กๆไว้หลังหนึ่ง ใต้ถุนสูง เอาไว้หน้าวัด เวลาท่านนอนนั่นก็ ต้องเอากระดาษแข็งๆเนี่ยวางซ้อนกันสองชั้น แล้วถึงจะนอนท่านรอบคอบหน่อย
อืม
ท่านบอกเผื่อมีใครขี้เล่น เอามีด เสียบไว้ตามช่องกระดานเนี่ย
ครับ
ก่อนจะถึงตัวท่านท่านจะได้รู้ตัวก่อน แล้วท่านจะปลูกบ้านห่างกองฟาง
อืม
ท่านบอกเผื่อเหนียวไว้ เพราะท่านทำไว้เยอะ จะไปเผาอะไร ท่านจะรอบคอบทีเดียว ก็จะคุม คนขุดดิน แล้วก็จะไประเบิกเบิกเงินก็จะไปเบิกกับคุณยาย ยายครับพรุ่งนี้ก็จะมาเบิกเงินแล้ว ท่านก็ คุณยายท่านก็ค่ะ แล้วก็ไม่เห็นยายท่านพูดอะไรก็ คุณยายครับพรุ่งนี้ เบิกเงิน ค่ะ เอ๊ะก็ไม่เห็นท่านว่าอะไร คุณยายครับพรุ่งนี้ก็จะมาเบิกเงิน สติยะสามครั้ง
ครับ
คุณยายก็เรียบๆค่ะ มันก็แปลกนะ อีถุงกระดาษสีน้ำตาลที่แฟบๆพอเวลาจะเบิกมันก็ มีคนก็มาทำบุญ
อืม
ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอด
ครับ
วันต่อวันวันไปอย่างเงี้ยรอบต่อรอบไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
อืม
สร้างกันเสร็จเรียบร้อย เนี่ยหลวงพ่อตาท่านเหนื่อยมาก มันลำบากมามากเลยเดียว แล้วก็ ถึงเวลาบวช ท่านก็มีบุญนะ
ครับ
บุญมากเลยเดียว ตอนหลวงพ่อบวชมายี่สิบกว่าคนมั้ง นึกแล้วเรา ก็เฉาชีวิตกันเนาะ บุญใครบุญมันนะเนาะ ของท่านมาเป็นพันเลย
อืม
นั่งไม่มีที่จะนั่งเลยเต็มไปหมดเลย เต็มแน่นหมดเลย บวช บวชเสร็จก็เริ่มอบรมธรรมทายาทเลย
อืมครับ
อบรมธรรมทายาท แล้วก็เริ่มเขียนหนังสือ มงคลชีวิตนั่นแหละ
ครับ
รวบรวมมา เรื่อยมาเลยอบรมธรรมไตรญาติ ท่านเป็นพระอาจารย์เนี่ยสอนเรื่อยมาลำบากเรื่อยมา แล้วพอถึง เวลาที่เขาตั้งตำแหน่งเจ้าวาด หลวงพ่อในฐานะบวชก่อนก็ได้เป็นเจ้าวาดแต่ผู้ปฏิบัติหน้าที่จริงคือท่านน่ะ หลวงพ่อทัตตชีโวแปลว่า ทุกอย่างนี่ รับภาระหมดเลย ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่ไหวไม่ได้ไม่มีไม่อะไรต่างๆเป็นแต่ครับครับ แต่ถ้าอะไรที่ รู้สึกว่ามัน มันเหลือวิสัยท่านจะไม่พูดท่านก็จะเดินลงเช่นเช่นเช่น ยกตัวอย่างหลังจากขุดคันคู รอบที่หมดแล้ว หลวงพ่อก็ไปยืนบนคันดินก็จะตามกันไป
ครับ
หลายๆองค์เนาะ
ครับ
ไปยืนคันดินทางเนี้ยหลังวัดเนี่ย ตอนนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ท้องนาโล่งๆก็ชี้ว่า เอออีกหน่อยแล้วเราจะมีที่ในหน้าอำเภอเนี่ยไปถึงต้นสนนู้น นี่นะ นี่แล้วเราจะทำงานพระศาสนาไง หันมาที่อ้าวเดินหายไปหมดเลย เดินหนีเลย ตามกันไปที่เดินอย่างนี้หมดเลย เดินหนีคือหนึ่ง ไม่เชื่อมันจะเป็นไปได้
ครับ
อันที่สองเอาอีกละ ร้อยเก้าสิบหกไร่นี่ก็หืดขึ้นคอแล้ว ยังยังมาทำ ไอ้ตรงนี้อีก ก็ใช้อาการอย่างเงี้ยเดินหายไป
ครับ
แต่ก็จะไม่เคยปฏิเสธเลย จะว่าไงว่าตามกันมาตลอด
ครับ
สี่สิบปีเต็มเนี่ย
สาธุ
นี่นะจ๊ะสร้างบารมีร่วมกันให้ทำไงก็เอา ว่าไงว่าตามกัน ไม่ไม่ขัดใจกันเลย ไม่เคยขัดใจกันเลยนะ แล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยสี่สิบปีเนี่ย ปกติการทำงานร่วมกันเนี่ย มันจะต้องมีการขัดแย้งขัดอะไรนะ
ครับ
นี่ถือเป็นเรื่อง มหัศจรรย์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเป็นนึกก็ไม่แปลกแต่เรานึกแล้วแปลก ในการทำงานร่วมกันไม่ว่างานที่ไหนต้องมีการขัดแย้ง แต่นี่ ระหว่างหลวงพ่อกับท่านไม่มีเลยสี่สิบปีนี่
อืม
ไม่มีการขัดแย้งเลย นี่เผลอไปเดียวเดียวเนาะ
ครับ
จากอายุยี่สิบกว่ามาหกสิบหกแล้วนี่
ครับ
ท่านใช้ทุกอนุวินาทีตั้งแต่ก่อนบวชกระทั่ง บวชกันตั้งแต่เจอกันนี่ ไม่ขาดการสร้างบารมีเลย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไปเฉพาะในเมืองไทยเดินสายไป ต่างประเทศทั่วโลกด้วย
ครับ
นี่ไปทุกแห่งแห่ง ท่านเหนื่อยนะจ๊ะ แต่ท่านก็ อดทนในการสร้างบารมีเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดี ที่พวกเราจะได้มาบูชาธรรมท่าน
ครับ
ก่อนที่เราจะไปรับบุญพิเศษกัน
ครับ
ให้เราได้ดีอกดีใจว่า เราจะมีส่วนแห่งบุญ กับท่าน ที่ท่านได้อุทิศชีวิต มาสร้างบารมีทำงานพระศาสนา ตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาเรื่อยมา จนกระทั่งบัดนี้เป็นพระเถรานุเถระ มีอายุพรรษาก็มาก เพราะนั้นนี่ก็จะเป็นบุญของพวกเรานะจ๊ะ